คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มตรง ฟุตบอลยูโรนัดแรกในกลุ่ม C นะครับเล่นที่เมืองสตุตการ์ดนะครับเดนมาร์กจะเจอกับสโลเวเนียครับเดนมาร์กเนี่ยเข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม H ผลงานชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 จริงๆเนี่ยผลงานเท่ากับสโลเวเนียเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกรอบเดียวกัน และยังต้องมาเจอกันอีกในรอบสุดท้ายนะครับเดนมาร์กเนี่ยอุ่นเครื่องก่อนมายูโรชนะทีมแกร่งอย่างนอร์เวย์มา 3-1 นะครับแคสเปอร์ฮูมันก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นประตูนะครับเกมรับก็ยานิกเวสเตอร์การ์ดอันเดรสคริสเตนเซนพวกนี้ครับแดนกลางเปียฮอยเบียกคริสเตียนอีริกเซนนะครับแนวรุกก็น่าจะเป็นโยนาสวินมิเกลดามสตาร์ดนะครับแล้วก็กองหน้าลัสมุดฮอยลุนนะครับในขณะที่สโลเวเนียเนี่ย ก็เสมอบัลแกเรีย 1-1 ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะครับมัตเตคิกกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักครับประตูยานโอบรักเนี่ยเราคุ้นอยู่แล้วจากแอตมาดริดนะครับเกมรับดาบิดเบรคาโลนะครับด้านกลางเนี่ยทิมี่เอสลิกมีทางด้านของโทมีโฮวัตนะครับแล้วก็คู่หน้าแม่อันนี้เราคุ้นกันครับก็อันดรัสสปอร่าจับคู่กับเบนจามินเซตโก้นะครับหัวหอกเนื้อหอมจากไลซิกครับอย่างที่บอกไปครับในรอบคัดเลือกอยู่กลุ่มเดียวกันครับปรากฏว่า 2 นัดในบ้านเดนมาร์กเปิดบ้านชนะ 2-1 ในบ้านสโลเวเนียจบ 1-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเดนมาร์กเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆคราวนี้เล่นสนามกลางที่สตุตการ์ดที่เยอรมันนะครับแม่แต่ว่าเดนมาร์กฟอร์มอุ่นเครื่องแกร่งจริงๆนะครับเกมรุกดูเฉียบคมนะครับด้านกลางก็แน่นปึกเกมรับก็ดีนะครับแม่ยังดูภาพรวมดีกว่าสโลเวเนียที่มีดีแค่เกมรุกนะครับพี่เจนมองว่าเกมรับของสโลเวเนียยังมีปัญหาครับเกมนี้เดนมาร์กหาช่องเจาะไปมาน่าจะทำได้วัดใจเดนมาร์กนะครับน่าจะประเดิมด้วย 3 แต้มครับเบียดชนะสโลเวเนียอย่างน้อย 1 ประตูนะครับให้เชียร์เดนมาร์กเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย